สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนกับช่อง YouTube สลาลม Official นะครับ ก็ตั้งใจจะทำคลิปทุกวันนะครับ วันละคลิปช่องนี้แต่ว่า ไม่ทันจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอทำคลิปสักเล็กน้อยนะครับ ก็ <laughs> ทำคลิปติดช่องไว้สักวันละคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ก็รับซื้อด้วยแล้วก็ประมาณว่าทบทวนความรู้กันด้วยสักเล็กน้อยนะครับ เหรียญ1บาทนะครับที่ต้องการแล้วก็มีราคานะครับ ดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่เร็วไหมครับ <laughs> เริ่มต้นคลิปมายังไม่ได้บอกช่องทางการติดต่อเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เน้นติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID ตรงนี้นะครับ LINE แอดหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้นะครับ มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ไปกันแบบเร็วๆนะครับ เหรียญ1บาทนะครับ รับซื้อ 500ถึง1,000 บาทนะครับ หรือว่าถ้าเป็นสภาพสวยๆ UNC เป็นปีหายากนะครับ ซื้อถึง 1,500 บาทนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนๆตั้งเหรียญขึ้นมาแบบนี้แล้วก็หมุนนะครับ จืดนี่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงรับซื้อ ช่องสลานลมนะครับ รับซื้อพระเศียรตรงและพระเศียรขวางเท่านั้นนะครับ รับซื้อ2แบบนะครับ ขวางนะครับ200ถึง500 ตรง500ถึง1,500นะครับ ถ้าเป็นปีพศที่หายากพบเจอน้อยแล้วก็สภาพสวยนะครับ ก็ได้ราคาสูงกว่านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยก็จะเป็นปี61 6163นะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่500 บาทนะครับ6163นี่นะครับ ดูง่ายๆนะครับ หมุนแล้วก็แบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้ เดี๋ยวหาเหรียญอื่นอีกนะครับ เหรียญเดียวเดี๋ยวมันน้อยเกินไปนะครับ เหรียญบาทนะครับ อันนี้ตัวอย่างอันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อันนี้ปี56นะครับ นี่นะครับ แบบนี้พระเศียรขวางนะครับ แบบนี้นะครับ ซื้อเริ่มต้นที่200 บาทนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งขอหาตัวอย่างอีกนะเจออีกแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นปี38นะครับ ถ้าหมุนมาแล้วเป็นแบบนี้500 บาทนะครับ เริ่มต้นที่500 บาท เดี๋ยวหาอีกนะครับ <coughs> รอสักครู่นะครับ ยังมีอีกนะครับ โอเคนะครับ มีอีกนะครับ บนโต๊ะเหรียญเยอะนะครับ บนโต๊ะทำงานผมนะครับ <laughs> อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าหมุน ตืดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นที่500เหมือนกันนะครับ อันนี้เหรียญ25 สตางค์นะครับ ปีพศ2543นะครับ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเป็นปี43แต่ว่าซื้อเพราะเป็นพระเศียรตรงนะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญปีนี้นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ1บาท2บาท5บาท10บาทนะครับ ถ้าหมุนแล้วเป็นแบบนี้คือปกตินะครับ พระเศียรตรงปี39ปีกาญจนาภิเษกปกติ ต้องหมุนแล้วเป็นพระเศียรกลับเท่านั้น เดี๋ยวขออนุญาตหาเหรียญก่อนนะครับ มีนะครับมีนะครับมีตัวอย่างนะครับ ถ้าหมุนนะครับตั้งด้านหลังขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน แบบนี้รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่200นะครับพระเศียรขวางและแบบนี้นะครับนี่เริ่มต้นที่500บาทนะครับ ตามสภาพนะครับ ตั้งด้านหลังขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆหมุน นี่ถ้าเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับมีราคานะครับมีรุ่นอื่นอีกไหมมีนะครับ <laughs> พอหยิบมาแล้วมันหยิบเยอะนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆมือนะครับอันนี้50สตางค์รวงข้าวนะครับปกติธรรมดาไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นแบบนี้รับซื้อนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นแบบนี้รับซื้อนะครับ รับซื้อนะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมเหรียญมาเยอะนะครับก็ได้หลายเหรียญนะครับมารีวิวให้ดูใครมีแบบนี้ขายได้นะครับ เก็บได้ขายได้นะครับถ้าเกิดว่าราคารับซื้อเฮ้ยมันถูกสลานลมซื้อถูกเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องขายลองสอบถามหลายๆช่องถ้าช่องไหนซื้อแพงก็ส่งไปขายได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีช่องรับซื้อหลายๆช่องนะครับติดต่อไม่ได้สักช่องก็ส่งมาขายช่องผมก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อผมแจ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมจะ พยายามทำคลิปลงทุกวันนะครับวันละคลิปกับช่องนี้นะครับก็ กดติดตามไว้สักเล็กน้อยก็ได้นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับพอมีกดกระดิ่ง <laughs> เอาใหม่กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับพอมีคลิปมีการแจ้งเตือนไปเพื่อนๆก็มาดูคลิปของช่องนี้สักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการมาทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะไปลุยช่องหลักนะครับเพราะว่าช่องหลักของผมผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าคนนะครับแล้วก็พอผมทำคลิปแล้วการกระจายข่าวการเข้าถึงมันได้เยอะกว่านะครับแต่ช่องนี้ผมก็มาทำนะครับเพราะว่า กรณีเผื่อช่องหลักมีปัญหาในอนาคตนะครับผมก็จะได้มีช่องสำรองไว้ติดต่อสื่อสารกันนะครับช่องนี้ก็ ติดตามแจ้งเตือนไว้เหมือนเดิมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปกับสลาลม Official คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ